สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MecTooN V2 กับคนสติแตก เปลี่ยนเป็นคนคอมแตกได้ไหม วันนี้ผมจะมาใส่ชุดน้ำให้คอมพิวเตอร์ของผมกันนะครับ กางโต๊ะก่อน กล้องจะสั่นหน่อย เพราะว่าใช้มือถือกล้องมือถือถ่ายนะครับ ไม่อยากจะมีแรง ไม่ได้กินข้าวมา นะครับ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วว่าผมทำคอมพิวเตอร์ใหม่ เครื่องเก่านอนอยู่นี่ เราจะมาผ่าเครื่องกัน เครื่องที่ใช้ผ่าก็คือเครื่องนี้นะครับ ฝุ่นเต็มเลย ข้างหลังดูดลมขึ้นมาแล้วเป่าออก ทีเนี้ยตอนผมใส่ชุดน้ำอ่ะ ผมจะถอดออกแทบจะทั้งหมดเลย ซึ่งชุดน้ำที่เราจะใช้กันวันนี้ ก็คือชุดน้ำของ ID Cooling Aura Flow Aura Flow X 240 เป็นแบบ RGB ซึ่งหลายคนอาจจะชอบ RGB แต่ผมไม่ชอบมันแสบตา ไปหาผ้ามาเช็ดก่อน มาดูกันว่าการผ่าครั้งแรกของผมกับบอร์ดเล็กมันจะเป็นยังไง นี่ครับ ผมไม่เคยใส่ชุดน้ำบนบอร์ด A320 มาก่อน ซึ่งโชคดีที่ชุดน้ำ Aura Flow เนี่ย มันรองรับ AM4 ผมใช้ AM4 ไง จริงๆมันก็มาตรฐานอยู่แล้ววะนะ ผมไม่เห็นไขควงเห็นแต่แว่นการ์ดกับขวดน้ำ น็อตยังไม่เห็นไขควงเนี่ยพอชุดน้ำทำให้เหลืออยู่เท่านี้ ของจริงและแน่นอนนะครับ หาชุดน้ำเอ้ยหาน็อตไม่ไขควงโอ้ยพูดมั่วไปหมดละมันเหนื่อยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะตามหาไปเรื่อยๆ นี่มันไขควงโรลเลอร์เบลดโอ้ยชิบหาย ที่รองข้อมือ เพื่อรองเมาส์เก่า เอ๊ะ ไขควงไปไหน ว่าไงเพื่อน กำลังจะใส่ชุดน้ำ มีเพื่อนมาเยี่ยม ไม่ถ่ายไปลงช่องเฉยๆ เพราะว่าคอมมันร้อนมา 2-3 วันแล้ว ว่าจะผ่า หาไขควงไม่เจอว่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าผมผ่าเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้เห็นเมื่อนั้น ไปหาของต่อละ บ๊ายบาย